เนลสันแมนเดลานะชื่อนี้หลายคน คงรู้จักนะ เป็น ประธานาธิบดีของ แอฟริกาใต้เมื่อ30ปีที่แล้ว ตอนหลังก็ได้รับรางวัลโนเบลนะ สาขาสันติภาพ แอฟริกาใต้เนี่ย ก่อนที่แมนเดลาจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเป็นประเทศที่ เหยียดผิวมากนะ คนส่วนใหญ่เป็น คนผิวดำก็จริงนะ แต่อยู่ภายใต้การปกครองของคนส่วนน้อย มากๆเลยนะ ซึ่งเป็นคนผิวขาว คนผิวขาวนี่ก็ กีดกันคนผิวดำทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องการศึกษา สาธารณสุข เศรษฐกิจ รวมทั้งการเมืองด้วย คนผิวขาวคนผิวดำเนี่ยก็พยายามที่จะ เรียกร้อง นะความเท่าเทียมความยุติธรรมแล้วก็ประชาธิปไตย แต่ก็ถูกปราบปราม ด้วย กำลังนะอย่างโหดเหี้ยมมาก แมนเดลาก็เป็นคนหนึ่งนะที่ ลุกขึ้นสู้นะ แต่ตอนหลังก็ถูกจับแล้วก็ขังคุก นาน28ปี27ปี ตอนหลังนี่ออกจากคุกได้นะเพราะว่า ถูกแอฟริกาใต้รัฐบาลถูกกดดันจากนานาชาติ อีกอย่างนึงก็คือว่าสงครามกลางเมืองในแอฟริกาใต้มันใกล้จะระเบิดแล้ว คนผิวขาวซึ่งเป็นรัฐบาลนี่ก็รู้ว่าถ้าไม่ปล่อยแมนเดลามานี่ เกิดสงครามกลางเมืองแน่นะ ก็เลย ปล่อยแมนเดลาจากคุกตอนหลังแมนเดลาก็ได้เป็นประธานาธิบดี จากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นครั้งแรกนะของแอฟริกาใต้นะ ที่เป็นการ เลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม พอ แมนเดลาเป็นประธานาธิบดี ไม่นานก็มีเรื่องเล่านะ วันหนึ่งแกก็ไป กินอาหารในภัตตาคารแห่งหนึ่ง ก็มีเพื่อน แล้วก็องครักษ์ติดตามไปด้วย พอไปนั่งโต๊ะเสร็จ สั่งอาหารเรียบร้อยก็สังเกตว่า โต๊ะข้างหน้าเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งรออาหารอยู่ พออาหารมาเสิร์ฟชายคนนั้นเรียบร้อย แมนเดลาก็บอกองครักษ์ว่า ช่วยไปชวนชายคนนั้น มานั่งกินโต๊ะเดียวกับผมหน่อย ชายคนนั้นก็ พอได้รับคำเชิญก็ แทนที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นก็กลับสีหน้าบึ้งตึง ยกจานอาหาร แล้วก็เดินมาที่ โต๊ะของแมนเดลานั่งข้างๆ ไม่พูดไม่คุยอะไรเลย กินอาหารอย่างเดียว ระหว่างที่กินมือก็สั่น ตาก็จ้องมองไปที่โต๊ะที่จานอาหาร ตลอดเวลาเลยไม่เงยหน้าขึ้นมา หรือแม้แต่จะมาสนทนากับแมนเดลาซึ่ง เป็นประมุขของประเทศ ชายคนนั้นกินเสร็จนะ แกก็ลุกขึ้น แล้วก็กล่าวคำอำลาโดยที่ไม่หันมามองแมนเดลาเลย แต่แมนเดลาเนี่ยก็ ยืนขึ้นนะแล้วก็ ยื่นมือ ขอจับ เรียกว่าเขย่ามือนะ shake hand ตามธรรมเนียม ชายคนนั้นก็ยอม จับมือเขย่า แล้วก็เดินออกไปจากภัตตาคารเลย หลังจากนั้นเนี่ย องครักษ์ก็บอกแมนเดลาว่าสงสัยชายคนนี้ป่วยหนักนะ คงไม่สบายมากเลยมือก็สั่นตลอดเวลาเลย แมนเดลาบอก ที่เขาสั่นเนี่ยคงเพราะเหตุผลอื่นมากกว่า ไม่ใช่เพราะป่วยหรอก และแมนเดลาก็เล่าว่าเนี่ย ชายคนนี้เคยเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ ตอนที่ผมเนี่ย ถูกจับกุมคุมขังอยู่นะ แล้วก็สั่งให้ลูกน้องทรมานผม มีช่วงหนึ่งผมร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ขอน้ำ แต่ว่าชายคนนั้นเนี่ยซึ่งบัญชาการทรมานเนี่ยแทนที่จะให้น้ำผม กลับฉี่รดใส่หัวผม แล้วก็หัวเราะ ตอนนี้ผมมาเป็นประธานาธิบดีแล้ว เขาคงกลัวว่าเนี่ยผมจะจับเข้าคุก แล้วก็ทรมานเขา เหมือนกับที่เขาเคยทำกับผม แต่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น นะ ผมไม่มีนิสัยแบบนั้น นั่นไม่ใช่ผม แล้วแกก็เล่าต่อไปนะว่า เป็นเวลานานมาแล้วนะที่ความโกรธความเกลียดเนี่ยมัน บั่นทอนประเทศชาติ ของเรา ตอนนี้เนี่ย เราจะต้องสมานไมตรี เพื่อสร้างชาติขึ้นมาใหม่ แล้วแกก็เล่าว่าตอนผมออกจากคุกเนี่ย ผมตั้งปณิธานไว้เลยนะว่าผมจะปลดปล่อย วางความโกรธความเกลียด ความไม่พอใจ ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เพราะไม่งั้นเนี่ยผมก็จะยังติดคุกเหมือนเดิม ตัวจากคุกแล้วแต่ใจก็ยังอยู่ในคุกนะคุกแห่งความโกรธความเกลียด แมนเดลานี่เขา ให้ผลดีนะ ไม่ใช่แค่เหตุผลอย่างเดียวแต่ว่าทำใจได้ด้วย ติดคุกมา27ปีถูกทรมาน ถูกกลั่นแกล้ง นะโดยผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย แต่ว่าแทนที่จะโกรธแทนที่จะพยาบาทนี่ กลับให้อภัยนะ แล้วก็กลับ หยิบยื่นความเป็นเพื่อนให้ นะ ทันทีที่เห็นผู้บัญชาการเรือนจำอดีตผู้บัญชาการเรือนจำคนนั้นนั่งอยู่บนโต๊ะใกล้ๆนี่ก็เรียกมาเลย เรียกมากินข้าวด้วยกัน แต่ว่าชายคนนั้นนี่ ที่มือสั่นเนี่ยเพราะกลัว ว่าแมนเดลานี่จะ จับเข้าคุกนะไม่อยากเจอหน้าแมนเดลา และคงไม่คิดว่าแมนเดลาเนี่ยจะแสดงความเป็นมิตรอย่างนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ว่าแมนเดลาเขาก็ทำได้ เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขายังโกรธยังพยาบาทอยู่เขาก็จะติดคุกไปจนตายเลย และการสร้างชาติของเขามันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แมนเดลานี่เขา เห็นความสำคัญนะของการปลดปล่อย ความโกรธความเกลียดออกไปจากใจแม้ว่าเขาจะไม่ได้นับถือพุทธศาสนานะแต่ว่า สิ่งที่เขาทำนี่ก็สอดคล้องกับที่พระเจ้าสอนนะ จงเอาชนะความชั่วด้วยความดีเอาชนะความตระหนี่ด้วยการให้ เอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ แมนเดลานี่นอกจากจะปลดปล่อยความโกรธความเกลียดไปจากใจแล้วก็ยังรู้จัก เติมความสุขความสดชื่นในใจด้วยนะ โดยเฉพาะตอนที่เขาเนี่ยประสบความทุกข์ยากมากในคุกเนี่ย เขาถูกทรมานก็ถูก รังแกก็ถูกกลั่นแกล้ง คนเราเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพอย่างนั้นมันคงโกรธเกลียด คับแค้นมากเลยนะ จะเจอ คนรู้จักก็ปีละ2 ครั้งเท่านั้นแหละ แค่ปีละ2 ครั้ง ใครก็ตามอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็ต้องทุกข์มากนะ แต่เขารู้จักนะรู้จัก เติมความสุขให้ใจ ทำยังไงนะ ในคุกเขาเนี่ยมันมีที่ว่างอยู่ เป็นลานเล็กๆนะแล้วก็มีพื้นที่ว่างประมาณ3ฟุต คูณ35ฟุตก็เกือบ10เมตร เขาก็อยากจะทำสวน ก็ขออนุญาตผู้คุมตั้งนานนะกว่าจะได้ทำสวนนะ ทำสวนแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ขุดดินก็ต้องใช้มือ มันมีหินมันมีอะไรเยอะแยะหมดก็ต้อง เอาหินออกแล้วก็เอาดินมาโรย แล้วก็ปลูกมะเขือเทศปลูกพริก นะ ปลูกผัก ต้องไปขนน้ำมา รดน้ำ เขาใช้เวลาเนี่ยทุกเช้า2 ชั่วโมงนะ ทำสวนแล้วก็ตอนบ่าย ก็ใช้ความพยายามมากแล้วจนกระทั่งต้นไม้นี่มันผักนี่มันออกดอกออกผลก็เอามาแบ่งให้ ผู้คุมบ้างให้คนงานให้นักโทษบ้าง แล้วเขาบอกว่าเนี่ย ที่เขาทนความทุกข์ทรมานในคุกได้เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสวนนี่แหละ เขาว่ามันไม่ใช่สวนผักนะมันเป็นสถานฟื้นฟูจิตใจ พอมาทำสวนแล้วเนี่ยจิตใจเขามีความสุข แทนที่จะปล่อยใจจมอยู่กับความทุกข์ ให้มัน กัดกร่อนจิตใจ เขาก็มาใส่ใจอยู่กับ ผัก เห็นต้นไม้โต เห็นต้นไม้ออกดอก มีผลตามมาก็มีความสุข เป็นวิธีการเติมสุขอย่างง่ายๆแต่ได้ผลมากนะเพราะว่ามันทำให้เขาหายท้อทำให้เขา ไม่จมอยู่กับความทุกข์แม้จะไม่มีหนังดูไม่มี เพลงฟัง ไม่มีร้านไปเที่ยวไปช็อป แต่ก็ได้ความสุขจากการทำสวนผลไม้สวนผักนี่แหละ ตอนหลังเนี่ย ออกจากคุกแล้วก็ยังทำสวนอยู่ นะเพราะมันช่วยเติมสุขให้ใจ มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขา คุ้นเคยกันตอนหลัง นักข่าวคนนี้ก็ เล่าความในใจว่าเขามีความทุกข์มากเลยมีความเครียดจากการทำงาน แมนเดลาก็เลยบอกว่าเนี่ย คุณทำสวนบ้างหรือเปล่า สวนในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สวนผักนะ มันคือสถานฟื้นฟูจิตใจ บำรุง ให้ใจแช่มชื่น อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะของแมนเดลาเนี่ยคือหนึ่ง ปลดปล่อยความเกลียดความโกรธออกไปจากใจ ไม่ให้เป็นคุกขังใจไว้แล้วก็เติมความสุขให้ใจ ไม่ต้องใช้เงินนะ อาศัยธรรมชาติอาศัย แรงกายทำสวนนี่มันก็ช่วยเติมสุขให้ใจได้ และทำให้เขามีเรี่ยวมีแรง มีกำลังใจมีความหวังออกจากคุกมา71 72 ปีนะ แต่ว่าก็ยังมีเรี่ยวแรงทำงานมีกำลังใจในการ กอบกู้ประเทศชาติจาก ภาวะที่เสี่ยงต่อสงครามกลางเมือง ก็เลยเรียกว่าเป็น แบบอย่างที่ มีคุณค่ามีความหมายมาก เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วขิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ ความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสติภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ